สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ขออนุญาตขายของนะครับของมือสองของ GeekSloth เองนะครับที่ไม่ได้ใช้เพราะว่า ปิดเครื่องมานานนะครับ อันนี้ก็คือ rig ขุด cryptocurrency นะครับ ก็เป็น rig ตัวหนึ่งที่ประกอบ ในช่วงท้ายๆก่อนที่จะ The Merge นะครับ ก็หลังจาก The Merge มาเนี่ยก็ไม่ได้ขุดอีกเลยนะครับ ก็ปิดยาวๆเลย แต่ว่าที่แรกว่าจะมาประกาศขายนานแล้วครับ แต่ไม่มีเวลาสักทีหนึ่ง อันนี้ก็ถือโอกาสมา ขออนุญาตใช้ช่องทางนี้แล้วกันนะครับ ในการประกาศขายตัวนี้เผื่อใครสนใจนะครับ เผื่อใครที่ยังมองหาตัวนี้เผื่อไปขุดเหรียญอื่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับว่าสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับ rig ตัวนี้เนี่ยประกอบเองนะครับคุณผู้ชมก็ประกอบเองเลย แต่ว่า จริงๆมันจะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับแบบแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบตู้แบบนี้ ข้อดีของมันก็มันระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ ระบายความร้อนดีมากๆเลย กำหนดทางลมเข้าตรงนู้นนะครับ เข้ามา แล้วก็ออกทางนี้ ปูดออกมาฝั่งนี้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือไอ้ตัว PSU เนี่ยมันค่อนข้างดังนะครับ พัดลม PSU เนี่ยดังมาก ดังมากๆเลย PSU ตัวนี้เป็น 2.4 กิโลวัตต์นะครับ นี่ 2.4 กิโลวัตต์ มี power ออกมานะครับ ต่อเป็นแบบ 8 พินนะครับ เนี่ย 8 พินทุกตัวเลย ส่วนการ์ดจอตัวนี้นะครับ การ์ดจอตัวนี้เนี่ยก็เป็นของ XFX นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้ใส่เข้าไป 8 ตัวนะครับสำหรับ rig ตัวนี้ใส่เข้าไป 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นชุดเดียวกันเลย ซื้อมาล็อตเดียวกัน แล้วก็ใส่พร้อมกัน ประกันเริ่มเดินวันเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็ประกันก็ยังเหลืออยู่เป็นประกันไทยนะครับ ตัวนี้ประกันไทย ของ Deva นะครับ ก็หมดเดือนตุลาคมนี้นะครับ ปลายเดือนตุลาคมนี้ก็เลย รีบเอามาขายก่อนนะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจ แต่ว่ามันใช้งานน้อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน ห้องเป็นห้องแบบ ห้องปิดนะครับ เป็นห้องปิด แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นมีพัดลมระบายอากาศอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยววนกลับมาดูตรงนี้ต่อ อันนี้ก็เป็นแทงน้ำนะครับ เป็นห้องด้านล่างข้างล่างแทงตรงนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยห้องนี้ก็ใช้เป็นห้องสำหรับ rig ตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆที่เป็นแบบ outdoor คือมันมีทั้งแบบ outdoor แบบนี้นะครับ outdoor หมายความว่ามันอยู่ข้างนอกนะครับคุณผู้ชมจริงๆมันอยู่ในห้องตรงนี้ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศออก 2 ตัวนะครับ แล้วก็ นี่ โบด้วยวัสดุดูดซับเสียงแบบนี้ rig ของเราก็วางอยู่ตรงนี้นะครับ มีหลายชั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายละ ก็จะอยู่ตรงนี้ พอดีตอนนี้ไม่ได้มีเวลามา ประกาศ ขายสักทีนะครับเนี่ยมันวางอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีช่องอากาศเข้าฝั่งนี้นะครับ เป็นห้องใต้แท้งนะครับ ควบคุมอากาศตรงนี้ โอเคมันวางอยู่นี้แต่ว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นห้องสำหรับวางเจ้าอุปกรณ์อื่นๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องห้องนี้เดี๋ยวจะมารีวิวอยู่นะครับห้องใต้แท้ง ไปเดี๋ยวไปดู การ์ดจอกันต่อนะครับ ตัวการ์ดจอนะครับก็ มาดูตรงนี้ เป็นประกันไทยนะครับเป็นประกันของ นี่นะครับ Deva Natural นะครับ นี่แล้วก็ Serial Number นะครับคุณผู้ชมก็ลอง เอา Serial Number ไป search ได้เลยนะครับก็ยังเหลือประกันอยู่ปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับ แต่ว่ามันใช้งานน้อยแล้วก็มันอยู่ในห้องปิดนะครับ มันอยู่ในห้องปิดคือมันไม่ใช่ห้องแอร์แต่ว่ามันเป็นห้องที่เราสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ ที่กันแมลงกันน้ำกันฝน กันฝุ่นโดยเฉพาะนะครับ มันอยู่ในห้องนั้นตลอดเวลาเลย ตัวนี้ serial number ถูกต้องตรงกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมก็จะเก็บแยกไว้ เป็นตู้เป็นตู้เป็น rig เป็น rig ไป rig นี้ก็จะเก็บกล่องไว้แบบนี้ เป็นกล่องเป็นกล่องแยกกันไปนะครับ อันนี้ประกันserial number ระหว่างกล่อง กับตัวการ์ดจอเนี่ยตรงกันทั้งหมดนะครับ ตรงกันเลยมันมีกล่องแบบนี้ สำหรับการ์ดทุกตัวนะครับ ส่วนตัวกล่อง ถ้าใครคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจทั้งหมดเลยเนี่ยก็ยกไปทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ไปลง OS แล้วก็ ขุดต่อได้เลยเพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์มัน อยู่เดิมๆของมันตั้งแต่วันแรกที่ประกอบเสร็จจนถึงวันนี้นะครับ ก็ ไม่ได้ มีการ maintenance อะไรมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็เปิดรัน สบายๆนะครับ ตัวการ์ดจอเนี่ยมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับตามภาษา เป็นแค่ฝุ่นเฉยๆนะครับฝุ่นตามที่เราอากาศที่เราหายใจตามปกตินั่นแหละเพราะว่า พื้นที่ที่ตั้งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดถนนแต่อย่างใดนะครับ อยู่ห่างจากถนนเยอะเลย ก็เป็นพื้นที่เป็นบ้านธรรมดานะครับไม่ได้อันนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไม่ได้อยู่ชายทะเล ครับอันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ ก็เป็นอากาศสูดหายใจของคนขอนแก่นนี่เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้ติดถนนนะครับ ถนนที่อยู่ใกล้ที่สุดนะก็จะเป็นถนน ลาดยางถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ก็จะอยู่ในโซนนั้น มันก็เลย ไม่ได้มีฝุ่นมากนะครับคุณผู้ชม อันนี้ยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้อะไรเลย คือเปิดฝาออกมาก็แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าไม่ต้องเช็ดไม่ต้องอะไรมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว thermal paste มันก็โอเคอยู่เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เปิดนะครับ ตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยน่าจะประมาณ 70 องศานะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับ ไม่ได้เย็นไม่ได้ร้อน 70 องศานะครับ ตัวนี้ โดยเฉลี่ยเพราะว่าอากาศมันถ่ายเทดีนะครับ ตัวนี้ถ่ายเทอากาศดีมาก แต่เสียงดังแค่นั้นเอง ห้องที่เราพากันไปดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็เลย มีการบุวัสดุดูดซับเสียงนะครับ แล้วก็กรองฝุ่นกรองอากาศกรองแมลงนะครับ แต่ว่ามันก็มีแมลงบางส่วนที่เข้ามาอยู่นะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นข้อพิจารณาเล็กๆน้อยๆของตัวกล่องนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวการ์ดเท่าไหร่ เพราะว่าตัวการ์ดมันไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่า ผมตั้ง ขึ้นแบบนี้นะครับ เอาด้านนี้ขึ้น ข้างบน เอา PSU ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เอาพัดลมเนี่ยหันลงด้านล่าง คือฝั่งนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านล่าง ก็ตามนี้เลย ตามลักษณะการใช้งานปกติที่เราใช้การ์ดจอเลยนะครับ ก็คือเนี่ยอ่านตามอักษรแนวแบบนี้เลย อันนี้คือด้านล่างนะครับ เนี่ย Radeon ด้านล่างฝั่งนี้ ดังนั้นพวกฝุ่นพวกแมลงอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าไปตรงนี้ตรงๆ เพราะว่าซิงค์มันอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีแต่อากาศที่ ถ่ายเทเข้ามาแล้วก็ออกมาฝั่งนี้ พัดลมใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ 8 ตัวพัดลมตัวนี้ เป็นพัดลมแบบ fix ความเร็วนะครับ ความเร็วคงที่ ไม่ได้ดังนะครับ เสียงไม่ดังมาก ก็โอเคอยู่ แต่จะดังเฉพาะตัว PSU ตัวนั้นแหละครับ ที่มันใช้ พัดลมแบบ Jet Engine นะครับ ดังมากเลย ดังวีดเลยนะครับ ค่อนข้างดัง ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมี USB เสียบอยู่นะครับ อันนี้ตั้ง BIOS ให้มันบูตผ่าน USB ตัวนั้น จริงๆมันมี SSD มาให้ในตัวอยู่นะครับ มันมีช่องมาให้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า มันยังอยู่หรือเปล่า แต่ว่า ปกติเราก็จะบูตผ่าน USB เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็เซตค่าอะไรก็ เนี่ยบูตผ่าน USB เลย เสียบปุ๊บเข้าไปเนี่ยเราลงพวก OS อะไรในนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าลงตัวไหนไปเหมือนกัน นานแล้วนะครับจำไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เปิดนานแล้วนะครับ ตั้งไว้ไม่ได้มีเวลา เอ๊ะจะได้ดูตัวการ์ดไหมเนี่ย ตัวการ์ด จริงๆมันไม่น่ามีอะไรครับคุณผู้ชมมันปกติทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะว่า มัน ใช้งานน้อยนะครับ ใช้งานน้อยตัวนี้ตัว rig ตัวนี้ จริงๆจะมีเซตอื่นอยู่นะครับ จะมีเซตที่ อยู่ในห้องแอร์ก็มี แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็ขายไปแล้วนะครับ ขายไปเยอะแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสมา ดูห้องนั้นนะครับ ก็เลย เพิ่งจะมาแกะนะครับเพิ่งจะมาแกะฝาตรงนี้ ยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีฝุ่นเล็กน้อยตามนี้ ตามปกตินะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเพราะว่าก็เป็นอากาศที่เราหายใจตามปกติอยู่แล้ว ไม่ได้อยู่ติดถนนไม่ได้ฝุ่นเยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่มีคราบเกลือนะครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีเสียงด้วยนะครับจริงๆพลาสติกเนี่ยก็ยังอยู่ตามปกติตามครบทั้งหมดนะครับเนี่ยพลาสติกตรงใบพัดทุกอย่างพัดลม หมุนปกติทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวน่าจะขายยกเซตนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมน่าจะยกกล่องนี้ก่อนเลย ส่วนเรื่องราคาแล้วก็เรื่อง ตัวเลือกต่างๆเผื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านอยากจะแยกเอาเฉพาะการ์ดหรือว่าจะเอาเฉพาะกล่อง เดี๋ยวผมน่าจะใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับด้านล่าง description รวมถึงรูปแบบการสั่งซื้อนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วก็มายกไปได้เลย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องจัดส่งตามจริงแต่ว่ามันค่อนข้าง ไม่ค่อยแนะนำเรื่องนั้นอยากให้คุณผู้ชมมาดูเองมากกว่านะครับถ้าเกิดว่า นักขุดนักคริปโตท่านใดสนใจ อยากให้มาดูเองพิจารณาเองเลยนะครับก็ว่ากันไปตาม ของจริงตามเนื้อผ้าเลยนะครับ อยากให้มาดูเองมากกว่าถ้าใครสนใจก็ ดูรายละเอียดการติดต่อด้านล่าง description นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line หรือว่าช่องทางต่างๆไว้นะครับ อยากให้มาดูเองนะครับอยากให้มาดูเองมี ตัว2ใบพัดเนี่ยอันนี้ตัวนี้นะครับเนี่ย2ใบพัดตัวนี้เนี่ย น่าจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องแอร์ เนี่ยตัวการ์ดตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ในห้องแอร์นะครับก็จะมีทั้งหมด9ใบ แล้วก็มีแบบ3ใบพัดอยู่นะครับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ ก็ตัวเดียวกันนะครับ6600แต่ว่าตัวนี้จะเป็น3ใบพัด ก็จะมีตัวนี้ด้วยตัวนี้น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวแล้วก็กล่องมันอยู่ตรงนั้น นี่กล่องอันนี้จะเป็นกล่องตัว3ใบพัดตัวนี้นะครับ ส่วนกล่องที่เป็น2ใบพัดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ มีกล่องครบทั้งหมดนะครับ ครบทั้งหมดเลย serial number ตรงทั้งหมดนะครับ ไม่มีคราบเกลือไม่มีสนิมนะครับ ไม่โดนฝนไม่โดนน้ำไม่โดนไอน้ำอะไรเลย เพราะมันอยู่ในห้องที่สร้างขึ้นมาเพื่อมันโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ พัดลมหมุนทุกใบนะครับตามปกติเลยแบบเดิมๆเลยก็มีแค่ฝุ่นเกาะเล็กๆน้อยๆตาม ธรรมชาตินะครับเป็นฝุ่นที่จากอากาศปกติที่เราหายใจ เลย ไม่ได้อยู่ในโซนฝุ่นเยอะโซนก่อสร้างโซน ฝุ่นเยอะแต่อย่างใดนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ดูที่ด้านล่าง description นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าอันนี้คืออะไร เดี๋ยวไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการ cryptocurrency โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันก็มี เรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับ ในวงการนี้ ในเรื่องนี้นะครับ มันว่ากันอีกยาวนะครับ มันว่ากันยาวเลย มันก็มีหลายเทคโนโลยีที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็ ไว้ผมมาเล่าอีกคลิปหน้าดีกว่านะครับ ไว้คลิปต่อไป ไว้คลิปอื่นๆดีกว่าถ้ามีโอกาส เพราะว่าเรื่องเนื้อหาพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ พื้นฐานความเข้าใจในหลายๆส่วนนะครับ เรื่องของ แค่เราหยิบเรื่อง cryptocurrency มาแค่นี้นะครับ มันก็จะมีเรื่องทฤษฎีต่างๆที่ เป็นอยู่เบื้องหลังเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องการเข้ารหัส เรื่องการ แลกเปลี่ยน key ต่างๆ เรื่องการ generate symmetric key การ เข้ารหัสนะครับ หรือว่าการ กระจายศูนย์ การเก็บข้อมูล หรือการทำ node ต่างๆเนี่ย หรือการ encapsulation การทำพวก chain ต่างๆ การ hash ที่เราเอามาทำเป็นบล็อก เป็นบล็อก เป็นบล็อกนะครับ บล็อกเชน การ hash หรือ มันมีหลายเรื่องนะครับคุณผู้ชม เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เนี่ย ซึ่ง รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมไว้มาเล่าเป็นคลิปเป็นคลิปแยกแต่ละเนื้อหาดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะอยู่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเอามาทำตัว cryptocurrency นะครับ เรื่อง cryptocurrency มันก็จะมีอยู่หลายหลายสกุลนะครับ หลายหลาย chain หลายสกุล หลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ละ เหรียญแต่ละอะไรพวกนี้มันก็ถูกสร้างมาด้วยวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรเรื่องนั้นก็ ไว้ว่ากันคลิปหน้านะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือตัวนี้มันเป็น rig ตัวหนึ่งนะครับ rig ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ สุ่มเดา key สุ่มเดา ตัวกุญแจในการ เขาเรียกอะไรล่ะ ในการที่จะเข้ารหัส บล็อกนั้นๆ ที่จะปิดบล็อกนั้นๆนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องไปดูแต่ละโครงสร้างของเหรียญแต่ละเหรียญอีกทีหนึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพานอกเรื่องไปไกลกว่านี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมมาขายตัวนี้นะครับ ขายตัวนี้ เรื่องราคาก็จะน่าจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ 1 คือแบบปิดทั้งหมดนี้เลย คือยกไปทั้งเซตนี้เลย ไปเปลี่ยนแค่ จริงๆไปลง OS ใหม่ก็ได้นะครับ ลงระบบปฏิบัติการใหม่ในตัว USB ตัวนั้น USB ไม่รู้ว่าจะแถมให้ด้วยหรือเปล่า แต่คุณผู้ชมน่าจะมีอยู่แล้วมั้งครับ ก็ลง OS ใน USB แล้วก็มาเสียบแล้วก็บูตผ่าน USB ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดรัน ขุดได้เลยนะครับ แบบแรกก็คือแบบขายทั้งเซตนี้เลย แบบที่ 2 ก็น่าจะแยกนะครับ แยกก็คือขายการ์ดจอตัวเนี้ยนะครับ เอาแยกมาขายทีละตัวทีละตัว แต่ว่าจะให้สิทธิ์คนที่ คุณผู้ชมที่จะเหมาก่อนเป็นหลักนะครับ เหมา 9 ตัว 10 ตัวหรือมากกว่านั้นนะครับ ก็จะให้สิทธิ์ตรงนั้นก่อนเป็นหลัก เรื่องราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับการแยกขายหรือว่าการยกชุดนะครับ แยกขายก็จะมีแยกขายจอ แยกขายเคสนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อยากให้มาดูของจริงเองมากกว่านะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ จะได้ยกไปเลยเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับ หลังหักได้เลยนะเนี่ย คือยกผิดท่านี่หลังหักได้เลยนะครับคุณผู้ชม คือปวดหลัง แน่ๆ เพราะว่ามันหนักเอาเรื่องเลยนะครับ มันหนักพอสมควรเลย หนักมากนะครับ โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง ถ้าสนใจก็ ด้านล่าง description นะครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ